เหรียญช้างชนช้างนะครับเพื่อนเหรียญช้างชนช้างนะครับ นี่ก็คือเหรียญบาทกาญจนาพระเศียรตรงนะครับ ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ อยู่ในถุงแบบนี้นะครับ เหรียญละห้าบาทนะครับร้อยเหรียญก็ห้าร้อยบาทนะครับ เพื่อนๆดูเลยนะครับ แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ คุณโซลีนะครับ ปิดมาเรียบร้อยบอกว่าส่งแบบเก็บเงินปลายทางนะครับเอ่อเหรียญละห้าบาทจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ก็ห้าร้อยปลายทางค่าจัดส่งจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เพื่อนๆก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆโอนนะค่าจัดส่งก็อยู่ที่ห้าสิบเก้านะครับ แต่ถ้าปลายทางค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตอนนี้นะครับตีนะครับ แพ็คส่งเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ก็จะใส่ซองกันกระแทกก่อนนะครับ ขอบพระคุณคุณโซลีมากๆเลยนะครับอ่าปิดมาเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ถุงแบบนี้ไปนะครับ นี่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเราก็จะแปะแบบนี้ไปด้วยนะครับอ่าแบบนี้นะครับ เหนียวแน่นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแปะใบคอนไปก็สำเร็จนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแปะใบคอนนะครับอ่าขอบคุณคุณโซลีนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนี่ขายจริงนะครับ เหรียญละห้าบาทร้อยเหรียญก็ห้าร้อยนะครับ ส่วนเรื่องปลายทางหรือโอนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ปลายทางค่าส่งร้อยหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดโอนค่าส่งห้าเก้านะครับ มีของไม่กี่ถุงแล้วนะครับ เหลือไม่กี่ถุงแล้วนะครับ